เวลาฟังธรรม ก่อนสวดมนต์ วันนี้ ก็มีคำถาม จากพระ ท่านถามว่า พระไตรปิฎก มีพระรูปหนึ่ง มีพระรูปหนึ่ง บอกว่าพระไตรปิฎกเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถูกต้อง จะหมายความว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเชื่อถือได้ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อถือไม่ได้ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้อง อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ถูกต้อง จริงหรือไม่ที่ว่าเป็นอย่างนั้น นี่ก็ต้องตอบก่อนว่าอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองมองไปทางขวามือเนี่ยพระไตรปิฎกทั้งตู้เนี่ย มีประมาณเก้าสิบเล่ม ตีว่าร้อยเล่มก็ได้ ก็หมายความว่าในหนึ่งร้อยเล่มเนี่ยมียี่สิบเล่ม ผิด ไม่ตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอน ความหมายเขาอย่าง พระไตรปิฎกเนี่ยผิด <coughs> ผิดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> ก็ตอบว่าไม่รู้ แต่วันนี้จะขออธิบาย หรือเล่าเรื่องวิธี ความเป็นมาเป็นไปของพระไตรปิฎกให้ฟังก่อน อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนนะ พระไตรปิฎกเนี่ย มันแบ่งเป็น เบื้องต้นมันแบ่งเป็นสามส่วนนะคือ ไตรแปลว่าสามเนี่ย ก็คือมีวินัยปิฎกก็คือพูดเรื่องวินัย พระสุตตันตปิฎกก็พระพุทธเจ้าไปตรัส ธรรมะตรัสเรื่องอะไร มารวมไว้สุตตันตปิฎก อันที่สามก็คือพระอภิธรรม พระอภิธรรมปิฎกเนี่ยเป็นเรื่องของจิต ยกขันธ์ห้าขึ้นมาแล้วก็อธิบายจิตไปเรื่อย เป็นธรรมะที่ไม่มีเรื่องเล่าเรื่องอะไร เป็นเรื่องวิชาการทางจิตล้วนๆจิตเจตสิกรูปนิพพาน เนื้อหาแบ่งเป็นสามส่วน จะมีแต่ว่าในในสมมติว่าหนึ่งร้อยเล่มเนี่ยนะ จะมีสองส่วนอีก คือส่วนหนึ่งที่เป็นที่พระเจ้าตรัสไว้เป็นพระสูตรต่างๆเนี่ย และอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าอรรถกถา คือส่วนที่ขยายความ คำที่พระเจ้าตรัส ครึ่งต่อครึ่งเลย ถ้าไปซื้อหนังสือของมหามงกุฎพระไตรปิฎกของมหามงกุฎเขาจะรวมไว้เลย รวมอรรถกถาคือว่าเวลาเขียน พระเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้ก็มีคำอรรถกถาอธิบายต่อท้าย แต่ถ้าของมหาจุฬาเนี่ยเขาแยกเป็นสองส่วนเลยถ้าจะเอาเฉพาะที่พระเจ้าตรัสก็ส่วนหนึ่ง ถ้าจะเอาอรรถกถาคือที่เขาอธิบายเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่ง ต้องแยกก่อนนะ อรรถกถากับตัวพระสูตรกับตัวพระสูตรพระเจ้าตรัสโดยตรงมีสองส่วน ทำไมต้องอธิบายบางทีก็ไม่เข้าใจก็ต้องอธิบายบางคำบางศัพท์ การอธิบายธรรมะเนี่ยมีมาแต่สมัยพุทธกาลพระสารีบุตรเนี่ย สมมุติว่าเราอยู่ วัดกระทิงลายอย่างนี้ พระพุทธเจ้าสอนเทศ เทศสอนพระในวัดอย่างนี้ แล้วทีนี้วัดอื่นอยากจะฟังบ้างวันนั้นไม่ได้ฟังเนี่ย ก็ต้องอาศัย พระที่ฟังคือพระสารีบุตรเนี่ยไปอธิบายความต่อ นั่นนะคืออรรถกถาแหละ เพราะฉะนั้นการอธิบายความเนี่ยมันไม่ตรงทุกคำกับที่พระเจ้าพูดไว้หรอกตัดไว้หรอก แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันก็ตรงแต่ว่าไม่ตรงทุกคำ ไม่ได้ใช้เครื่องอัด ไม่ได้มีการจดเป็นข้อจดเอาไว้แล้วก็ไปอ่านไม่ใช่ ก็เรียกว่ามีการขยาย อธิบายคำสอนของพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่พุทธกาลแล้ว แล้วก็อธิบายคำสอนเนี่ยมีมาเรื่อยจนเต็มตู้เนี่ยร้อยอัน ครึ่งต่อครึ่ง ต้องเข้าใจก่อนนะ ทีนี้ ก็ไปดูว่าตอนที่เขา ทำสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ยก็คือเขาทำยังไง หลังพระเจ้าปรินิพพานเสร็จเนี่ยก็มีการรวบรวมพระ อรหันต์ต่างๆเนี่ย นำโดยพระมหากัสสปะเนี่ย มาสังคายนา สังคายนาคือการรวบรวม รวบรวมคัดกรอง ให้เป็นหมวดเป็นหมู่ เขาก็อาศัยพระอรหันต์เนี่ยที่เคยฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาถาม ก็แบ่งเป็นสามเรื่องอย่างที่ว่าเรื่องวินัย เรื่องวินัยเรื่อง พระสุตตันตะเรื่องอภิธรรมแบ่งเป็นสาม ตันตะก็ให้พระอานนท์เป็นหัวหน้า พระอานนท์อยู่ใกล้พระพุทธเจ้าได้ฟังมามากฟังบ่อย พระอุบาลีก็เก่งเรื่องวินัยก็ให้พระอุบาลีเนี่ยดูเรื่องวินัย แล้วก็ประชุมพระอรหันต์แล้วก็ยกเรื่องขึ้นมา ถ้าพระอรหันต์ยอมรับว่าถูกต้องก็ จำกันไว้จำเอานะ ต้องย้ำอีกทีว่า ตอนพระเจ้ามีชีวิตอยู่เราไม่ได้จดเอาไว้ เพียงแต่ว่าพระรุ่นหลังเนี่ย ฟังมา แล้วก็มาบันทึกบันทึกสมัยก่อนก็ยังไม่ได้เขียนอีกสังคายนาครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามก็จำเอา มาจดบันทึกเนี่ยสมัยหลังแล้ว เพราะนั้นเนี่ยพระไตรปิฎกทั้งหมดก็คือการจำมา จำมาแล้วก็มา รวบรวมไว้ นี่เวลาผ่านมา สองพันห้าร้อย ปี ไตรปิฎกก็มีการสังคายนาคือการมีการ รวบรวมใหม่บ้างอะไรบ้างทำใหม่หลายครั้ง บางทีก็กระจายกระจายหายไปขาดตกบกพร่องบ้างอะไรก็รวบรวมกันใหม่ ทำพยายามทำเท่าที่จะทำได้ แต่โดยเนื้อหาสาระทั้งหมดของพระไตรปิฎกเนี่ย ก็ยังคง รูปคงร่างคำสอนของพระเจ้าอยู่ อาจารย์พูดเคยพูดว่าเหมือนตาบอดคำช้าง ช้างทั้งตัวเนี่ย ที่เราเห็น เป็นยังไงก็คืออย่างนั้นแต่ถ้าคนตาบอดไปจับ ตรงงวง ก็บอกว่าช้างเหมือนกับ งูเหลือมอย่างนี้ ไปจับตรงงาก็บอกว่าช้างเหมือนกับ ของแหลมชนิดหนึ่ง ไปจับตรงหูก็บอกว่าเหมือนใบตาลใบไม้อะไร มันก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าคนตาบอดคำนี่พระไตรปิฎกเนี่ยมันต้องมองภาพรวมให้ออก ทุกวันนี้ก็ถือว่ายังคงอยู่คำสอนหลักๆต่างๆยังคงอยู่ แต่ถ้าจะถามว่า ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ พูดยากนะ เพราะการเวลาผ่านมานานและอย่างที่อธิบายที่แรกจะมีการอธิบายอรรถกถาเพิ่มเติมไว้ในนั้น ครึ่งต่อครึ่ง ไม่ได้บอกว่า อรรถกถาหรือคนอธิบายอธิบายผิดนะส่วนใหญ่ก็เป็นพระที่ ทรงความรู้สูงๆทั้งนั้น ท่านก็พยายามรักษาไว้ โดยการใช้คำอธิบายที่มันถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกเนี่ยในความคิดของอาจารย์ยัง ใช้ได้ยังยอดเยี่ยมอยู่ แต่จะไม่บอกว่า แปดสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ายังใช้ได้และไม่มีอะไรที่จะมาแทนได้ ถ้าเราทิ้งไปทั้งหมด ไม่เหลือเลยศาสนา แต่เรื่องที่แต่เรื่องเนี้ยเรื่องที่ ธรรมะจากในพระไตรปิฎกจะคลาดเคลื่อนบ้างเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้ก่อนแล้ว พระเจ้ารู้ก่อนแล้ว มีในพระสุตตันตปิฎก แสดงที่เชตวัน พระเจ้าตรัสว่า มีกลอง มีกลองอยู่อยู่ชนิดหนึ่งเป็นกลองศึกชื่อกลอง อานักกะชื่อกลองอานักกะ เป็นกองศึกของพวก สารทะ กอง อานักกะ กลองศึก นึกถึงภาพกลองเราเนี่ยกลองเพลเราเนี่ยกลองทำจากไม้ เป็นไม้ท่อนเนี่ยเขามาแกะให้ตรงกลางมันกลวงเป็นทรงกระบอก แล้วก็เอาหนังสัตว์เนี่ยหุ้มสองด้านยึดด้วยหมุดให้มันตึง เวลาตีก็มีเสียงกลองเนี่ยนึกถึงกลองเพลเราเนี่ยแหละ จะบอกว่ากลองศึก กลองอานักกะเนี่ย เวลาตีไปเรื่อยๆเนี่ยไม้มันจะแตก ไม้มันจะลิภาษาบาลีลิ คือมันจะหลุดออกมาบ้างอะไรบ้าง ตีไปเรื่อย ไอ้ไม้มันจะหลุดออกไปเรื่อย ไม้มันเก่าก็ผุไปบ้าง เขาก็เอาไม้ไปปะ มันแตกมันไปแตกมันไม้มันหลุดเขาก็เอาไม้อื่นเข้าไปปะ ปะไปเรื่อย จนวันหนึ่งไอ้กลองที่ เนื้อไม้เก่าไม่เหลือเลย นึกออกนะ ไอ้กลองเนี่ยมันทำด้วยไม้ใหม่ๆมันก็ตีดีพอใช้ไปไอ้ไม้มันก็แตกหลุดไปเรื่อย พอหลุดไปเขาก็เอาไม้เป็นลิ่มไปเสียบใหม่ แต่กลองก็ยังคงรูปอยู่แต่เนื้อไม้เก่าไม่มีแล้ว จะเปรียบเหมือนกันธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ในกาลในภายหลัง ภิกษุจะไม่ฟังเรื่องที่เป็นโลกุตระเรื่องที่เป็นสุญญตา แต่จะฟังถ้อยคำที่เป็นกวีที่มีความไพเราะ หมายความว่าเนื้อแท้ของกลองก็คือ ไม้เก่าเนื้อแท้ของคำพูดที่พระเจ้าตรัสก็คือ โลกุตตรธรรมสุญญตาความว่างความวาง ความพ้นทุกข์นั่นแหละ นิพพานนั่นแหละ เขาจะไม่ ในการต่อไปเนี่ย ภิกษุจะไม่ฟัง เรื่องที่เป็นโลกุตระเรื่องเป็นสุญญตาแต่จะฟังเรื่องแต่จะไปฟังเรื่องที่เป็นกวี ใช้คำว่าสุตตะคือการฟังแต่สมัยใหม่คือการอ่านนี่แหละ ที่มีถ้อยคำไพเราะ นั่นคือความเลือนหายของพระสัทธรรม เข้าใจนะ พระเจ้าตรัสอยู่แล้วว่า วันหนึ่งนะมันก็ต้องเลือนหายไปเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีความเสื่อมไป ธรรมะที่พระเจ้าแสดงมาเนี่ย สองพันห้าร้อย กว่าปี มีการจดบันทึกมีการรวบรวมมีการพยายามที่จะทำให้ คงรูปอยู่ ก็เท่าที่ทำได้ แต่เนื้อแท้ก็คือเรื่อง สุญญตา เรื่องโลกุตระที่เป็นธรรม เพื่อการปล่อยวางเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์เนี่ยยัง เป็นหลักอยู่ ทีนี้จะบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยก็ต้องไปถามคนที่พูดตรงไหนถูกตรงไหนผิดนะ ยังใช้ได้อยู่นะ ความหมายของผมที่พูดเนี่ยคือพระไตรปิฎกยังเชื่อถือได้อยู่ ยังเป็นรูปร่างเป็นกลองอยู่ ยังมีส่วนมีส่วนที่ นำมาใช้ได้จริงอยู่ นี่ก็ฝากไว้นะท่านนี้แหละ